สวัสดีครับพบกับวายโยอีกแล้วนะครับผมในรายการมือใหม่แคคตัสนะครับผมวันนี้วายโยก็มีสาระดีๆเอ๊ะหรือว่าเป็นปัญหามากกว่านะครับผมเพราะว่าเมื่อเช้านี้วายโยเข้าไปในโรงเรือนนะครับผมแล้วก็พบว่า ต้นต้นหนึ่งนะครับของเรา รู้สึกมี ร่างกายที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับผมแต่ก่อนที่ทุกคนจะไปดูนะครับผมว่าต้นอะไรเอ่ยที่ทำให้รู้สึกว่าต้นนั้นเปลี่ยนแปลงไปรบกวนทุกคนนะครับผม กดติดตามนะครับผมกดกระดิ่งนะครับผมเราจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะครับที่มีให้กันนะครับ หลังจากที่ได้บอกไปแล้วนะครับผมว่าเมื่อเช้านี้วายโยเข้าไปในโรงเรือนนะครับผมแล้วก็ไปเจอต้นนิ้วทองนะครับผมนิ้วทองต้นนี้เลยนะครับผมที่สภาพมันเปลี่ยนไปนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้มันเป็นกอสวยแต่วันนี้เราเข้าไปแล้วพบว่ากอมันเริ่มมีออกสีน้ำตาลดำๆนะครับผมเราก็เลยไม่แน่ใจนะครับผมจึงนำมันมารื้อออกนะครับโดยการเทดินแล้วก็มาแยกดูพบว่ามันเน่าครับทุกคนด้วยความที่เราเป็นมือใหม่ใช่ไหมครับเราก็เลยทำอะไรไม่ถูกเช้านี้ผมก็เลยถ่ายรูปนะครับผมในส่วนของตัวแคคตัสของเรานะครับน้องนิ้วทองเข้าไปโพสต์ในกลุ่มนี้เลยนะครับผมกลุ่มมือใหม่หัดเลี้ยงแคคตัสนะครับผมแล้วก็มีหลายๆคนมาตอบคอมเมนต์ให้ถึงวิธีการแก้ไขสำหรับน้องนิ้วทองนะครับผมรวมไปถึงแอดมินออร์แกนของเพจด้วยนะครับผมที่ เอาข้อมูลดีๆนะครับผมไม่เพียงแค่นั้นยังเอารูปของเราหรือข้อมูลของเราเนี่ยไปทำคลิปใน YouTube นะครับเพื่อที่เป็นประโยชน์ต่อทุกคนมากเลย หลังจากที่ผมดูคลิปจบใช่ไหมครับผมก็เข้าไปทันทีเลยครับผมที่โรงเรือนก็ไปเอากอของน้องที่เรารื้อเรียบร้อยนั้นแล้วครับผมออกมานะครับผมทำการตัดแต่อย่าลืมนะครับก่อนที่ทุกคนจะตัดที่ใช้จะต้องคมนะครับผมแล้วก็ต้องล้างด้วยแอลกอฮอล์นะครับผมแอลกอฮอล์ล้างแผลทั่วไปนะครับผมชุบด้วยสำลีก็ได้นะครับแล้วก็ถู เช็ดมีดของเราเพื่อที่จะฆ่าเชื้อนะครับผมถ้าเราไม่ฆ่าเชื้อมันอาจจะมีเชื้อโรคเลยก็ได้นะครับหลังจากตัดไว้แล้วนะครับผมก็พักไว้นะครับให้มันแห้งสนิทเลย ตั้งไว้เลยนะครับผมตามที่คลิปที่เขาบอกผมก็ยังไม่ได้ลองนะครับผมแต่วันนี้ผมจะเอามาตัดนะครับตัดน้องนิ้วทองของเราให้ปล่อยไว้ให้มันแห้งนะครับผมแล้วก็ ค่อยมาดูกันอีกทีนะครับตอนที่เราปลูกนะครับผมน่าจะสักประมาณอาทิตย์หรือ2อาทิตย์นะครับที่มันน่าจะแห้งดีเพราะว่าบางทีเขาก็แจ้งว่ามันก็น่าจะขึ้นออกรากเองตามธรรมชาติเพราะว่านิ้วทองเป็นไม้ที่ตายยากนะครับผมจะตายง่ายก็ต่อเมื่อโดนน้ำเยอะๆนะครับผม อย่างไรแล้วนะครับผมวันนี้ผมก็มาบอกวิธีในส่วนของการทำน้องนิ้วทองนะครับที่เป็นต้นไม้ของผมนะครับผมที่ผมทำแล้วเกือบตายนะครับผมแล้วก็ได้คลิปดีๆหลายๆคนเข้ามาช่วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณครับ